สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องสมพรเมธีสกุลกาญจน์นะคะ วันนี้สมพรก็มีผักชนิดนี้มาให้เพื่อนๆได้รู้จักถึงสรรพคุณกันนะคะ ผักชนิดนี้ก็คือถั่วงอก ถั่วงอกนะคะก็เป็นต้นอ่อนของถั่ว ที่งอกออกมาจากเมล็ดถั่วเขียว ซึ่ง นำมาทำการเพาะนะคะ ก็เป็นผักชนิดหนึ่งเลยที่ เรามักพบเห็น กันนะคะ มักจะนำมาทำเป็นเครื่องเคียงของก๋วยเตี๋ยวผัดไทย หอยทอดตำถาด หรือแม้แต่ผัดถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกนี้นะคะก็เป็นผักที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากๆเลย แล้วก็มีสรรพคุณดีๆด้วยนะคะ ใครที่ไม่ชอบกินถั่วงอกนะคะ ฟังคลิปนี้ของสมพรให้จบนะคะ อาจจะหันมากินถั่วงอกกันก็ได้นะคะ ไปเลยค่ะ เรามาดูสรรพคุณของถั่วงอกกันเลย สรรพคุณของถั่วงอกนะคะ ก็จะช่วยบำรุงหัวใจ ลดความเสี่ยงมะเร็งนะคะ ถั่วงอกนะคะก็มีวิตามินอีกชนิดหนึ่งเลยนะคะ ที่จะพบมากในถั่วงอกก็คือวิตามิน A นะคะ ก็ซึ่งช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระ หรือสารก่อมะเร็งได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็ยังช่วยบำรุงสายตา ช่วยป้องกันปัญหาสายตาจำพวกต้อหิน ต้อกระจก และการเสื่อมสภาพเนื้อเยื่อในลูกตานะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ วิตามิน A ก็ยังช่วยบำรุงสายตา ให้มีความคมชัดมากขึ้นได้นะคะ แล้วก็ยังช่วยควบคุมโรคภูมิแพ้แล้วก็หอบหืด ช่วยในการย่อยอาหาร ประโยชน์ของถั่วงอกนะคะ ก็ยังช่วยเร่งการเจริญเติบโต ของร่างกายได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยควบคุมน้ำหนัก แล้วก็สัดส่วนนะคะ เสริมสร้างระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ สารอาหารอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่พบมากในถั่วงอกก็คือธาตุเหล็กนะคะ ที่ช่วยบำรุงเม็ดเลือดแดง แล้วก็ทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ผู้ที่มีปริมาณธาตุเหล็กน้อยในร่างกายนะคะ ก็จะรู้สึกอ่อนเพลียตลอดเวลานะคะไร้ซึ่งสมาธิรู้สึกวิงเวียนศีรษะ แล้วก็มีความรู้สึก ปั่นป่วนในท้องจนทำให้อยากอาเจียนนะคะ เพราะเลือดอาจหมุนเวียนไม่ทั่วร่างกายนะคะ การรับประทานถั่วงอกสามารถเพิ่มปริมาณธาตุเหล็กในร่างกายได้นะคะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงหัวใจ นี่ก็เป็นประโยชน์ดีๆของถั่วงอกนะคะ ก็หาซื้อง่ายแล้วก็ปลูกง่ายนะคะ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน คุณประโยชน์จากถั่วงอกนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังมีอีกมากมายหลายอย่างเลยนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาให้เพื่อนๆได้รู้ถึงสรรพคุณเพียงคร่าวๆนะคะ ใครที่ไม่ชอบกินถั่วงอกนะคะ ลองซื้อมาหากินนะคะ ประโยชน์ก็มีหลายอย่างเลย ถั่วงอกนะคะ แม้จะมีประโยชน์แล้วก็มีสรรพคุณต่อร่างกายของเราหลายอย่างนะคะ แต่ก็มีข้อควรระวัง ในการกินถั่วงอกด้วยนะคะ ถั่วงอกนะคะก็ไม่ควรกินดิบนะคะ ถั่วงอกนะคะมักจะพบสารฟอกสีที่มีฤทธิ์ฟอกขาวได้สูงนะคะ เพราะผู้ผลิตบางรายนะคะนำสารฟอกขาวมาแช่ถั่วงอกเพื่อให้ถั่วงอกมีสีขาวอวบน่ากินมากขึ้นแล้วก็เก็บไว้นานนะคะ สารชนิดนี้กินเข้าสู่ร่างกายมากนะคะ ก็จะมีอันตราย อย่างมากด้วยนะคะ การกินก็ต้องนำมาล้างทำความสะอาดหรือ นำมาลวกให้สุกก่อนที่จะนำมารับประทานนะคะ นี่ก็เป็นสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่สมพรนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้กำลังแรงใจสมพรด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าสมพรจะมี พืชผักชนิดไหนสมุนไพรอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของสมพรนะคะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า